ยิ่งเกลียดยิ่งใกล้ ยิ่งรักยิ่งออกห่างไกล ธรรมเทศนาของหลวงพ่อจรัญที่แก้วนำมาอ่านให้ฟังในครั้งนี้ มาจากหนังสือกฎแห่งกรรม ธรรมปฏิบัติ เล่มที่ห้า ยิ่งเกลียดยิ่งใกล้ เป็นเรื่องราวของคุณแม่อุ่นเรือน นันทพงศ์ ซึ่งหลวงพ่อจรัญนั้นท่านเมตตายกย่องว่า คุณแม่อุ่นเรือนท่านนี้ คือนางวิสาขาแห่งวัดอัมพวัน ปลายเดือนเมษายน เข้าสู่เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เป็นสัปดาห์ปฏิบัติธรรมของยุวพุทธิกสมาคมแห่งประเทศไทย มีผู้เข้าปฏิบัติกรรมฐานประมาณ เจ็ดร้อย คน โดยมีคุณแม่ดอกเตอร์สิริ กรินชัย และคณะเป็นวิทยากรผู้ฝึกอบรม คืนวันที่ สาม พฤษภาคม นับเป็นวันสุดท้ายในการปฏิบัติ จึงได้จัดให้มีการบำเพ็ญกุศล เป็นการให้ผู้ปฏิบัติธรรมได้ทำบุญ และได้ใช้หนี้สงฆ์ด้วย จึงได้อาราธนาหลวงพ่อจรัญมาชักผ้าป่า และแสดงสัมโมทนียกถา เพื่อเพิ่มพูนศรัทธาประสาทะ เป็นรายการปัจฉิมนิเทศ ที่ประทับใจแก่ลูกโยคีทุกคน ธรรมเทศนาในครั้งนั้นมีดังนี้ ขอเจริญพรพี่น้องที่มาปฏิบัติธรรมทุกคน เป็นผู้มีบุญวาสนาทั้งนั้น ข้อสำคัญอยู่ที่ท่านจะรักษาบุญวาสนาที่ได้รับไปแล้วนี้ไว้ได้หรือไม่ บางคนมาสร้างบุญวาสนาแล้ว ก็ไม่รักษาไว้ กลับไปถึงบ้านก็คลาย หนักเข้าก็ทิ้ง แล้วจิตก็กลับเข้าสู่ภาวะเดิม เป็นที่น่าเสียดายนัก โปรดจำเอาไว้ การทำจิตให้เป็นกุศลนั้น ต้องปฏิบัติโดยต่อเนื่อง ทำอะไรก็ทำให้จริง ทำจริงเข้าถึง ท่านจะซึ้งใจ ท่านจะมีสัจจะ ภาคปฏิบัติธรรม เป็นชั้นสูงนะ ไม่ใช่แค่ตักบาตร ข้าวขันแกงโถ ไปวัดฟังธรรม แล้วเรียกว่าเป็นคนมีบุญ ไม่ใช่นะ การเจริญกรรมฐานนี้ เป็นงานสร้างความสุขที่วิเศษที่สุด จึงต้องทำอย่างต่อเนื่อง ถ้าใครปฏิบัติได้จริง จะแสดงผลออกมาสิบข้อ ย่อใจความได้ดังนี้ ข้อหนึ่ง ขยันและประหยัด ข้อสอง ยืนหยัดอดทน ข้อสาม ทำตนเชื่อถือได้ ข้อสี่ อ่อนน้อมถ่อมตน เจียมตัวเจียมตน วางตนไว้เหมาะสม ข้อห้า ตั้งปณิธานมีสัจจะ ทำอะไรไม่มีเดี่ยว ข้อหก วางตนเป็นกลาง ข้อเจ็ด มีจิตเมตตา ข้อแปด ไม่โลภและรู้สันโดษ ข้อเก้า รู้กาลเทศะ รู้กิจจลักษณะ รู้จักวางตัวให้เหมาะสม คนมีบุญวาสนาจะเป็นอย่างนี้ ข้อสิบ รู้ใจคนอื่นได้ อาตมาอยู่ที่วัดอัมพวันนี้ ต้องต่อสู้ มือเท้าพองก็ต้องสู้ ต้องสร้างความดี ต้องใช้เวลามากถึง สามสิบห้า ปี กว่าจะมีคนเข้ามาช่วยด้วยน้ำใจ โดยไม่ต้องการสินจ้างรางวัลใดๆ สร้างวัตถุด้านรูปธรรม ใช้เวลาน้อย เช่น สร้างศาลาสุธรรมภาวนานี้ ใช้เวลาเพียงหนึ่งปีหกเดือน แต่การพัฒนาจิตใจนี้ยากมาก ต้องใช้เวลามากนัก อาตมายอมถวายชีวิตต่อพระพุทธเจ้า สำหรับงานสร้างคน ขอกลับไปหาคนที่มาช่วยอาตมาด้วยน้ำใจ มาเป็นกำลังสำคัญให้กับวัดอัมพวันในปัจจุบันนี้ อาตมาเริ่มสร้างความดีด้วยการเข้าไปช่วยเขาก่อน ให้ลูกเขาได้เรียนหนังสือ เป็นใหญ่เป็นโต ช่วยให้เขาร่ำรวย ช่วยให้เขาดี ช่วยให้เขามีปัญญา ต้องเคลียร์พื้นที่ให้เขาก่อน เป็นเวลานานมาก อาตมาจะขอยกตัวอย่าง นางวิสาขาแห่งวัดอัมพวัน แม่อุ่นเรือน นันทพงศ์ เมื่อก่อนนั้น เขาตัดรูปขาย อยู่ที่อำเภอพรหมบุรี คุณนิพนธ์ นันทพงศ์ ก็ถีบจักรยานไปถ่ายรูปตามวัด เมื่อก่อนอยู่ที่ท่าข้าม อำเภอบางระจัน ไม่ค่อยจะมีเงินมีทองนัก อาตมาต้องเอาเรือไปรับมาพรหมบุรี แล้วก็สอนเขา แผ่เมตตาให้เขา เดี๋ยวนี้สบายมาก พอได้เวลาแล้ว ก็ให้ย้ายไปอยู่ที่ลพบุรี สำหรับแม่อุ่นเรือนนั้น เดินหยิบของขาย เท้าแตกเลย ขายดิบขายดี ต้องเสียสละทางร้าน ไม่ขายของ อุตส่าห์มาช่วยงานสร้างคนกับอาตมา เขาไม่ต้องการสตังค์หรอก เพราะเราช่วยเขาก่อน เราช่วยเขามานานแล้วนะ ตั้งแต่ยังเป็นสาว แล้วเขาก็ไปมีลูก ตั้งเจ็ดแปดคน ลูกเขาเป็นคนดีหมด เดิมทีนั้น แม่อุ่นเรือนเขาเกลียดอาตมานัก เขาบอกว่าเราเอาสามีเขามาเข้าวัด เขาไม่ชอบคนเข้าวัด แต่สามีเขาเป็นคนเข้าวัด เราไปยืนหน้าร้านเขา เขาก็ค้อนขวับ คล้ายๆกับจะพูดว่า จะพาสามีเขาไปไหนอีกล่ะ เอาล่ะ มันเป็นเรื่องกฎแห่งกรรม ยิ่งเกลียดยิ่งใกล้ ยิ่งรักยิ่งออกห่างไกล บางคนไม่รู้คำนี้ ถ้าท่านนั่งกรรมฐาน ท่านจะรู้คำนี้ชัดเจน แต่ก่อนนั้น แม่อุ่นเรือนน่ะ เขาไม่ค่อยอยากจะทำบุญ เพราะมีเงินน้อย แต่อาตมาก็ช่วยเขาตลอด สามีเขาถ่ายรูปตอนอาตมาสร้างโบสถ์ที่วัดกุดีลอย เมื่อ สามสิบแปด ปีโน้น อาตมาก็บอกเขา คุณนิพนธ์ อาตมาจะช่วยต่อไปนะ ก็แผ่เมตตาให้เขา และสวดมนต์ภาวนาด้วย พอถึงเวลา เขาก็ย้ายไปอยู่ที่ลพบุรี ไปอยู่ห้องเล็กๆ อาตมาก็บอกเขา เอาล่ะ อุ่นเรือน ตั้งใจสวดมนต์นะ ความเกลียดนั่นแหละ ทำให้รัก สวดมนต์ไหว้พระ นั่งกรรมฐานเข้า ความเกลียดก็หายไป ความรักเข้ามาแทนที่ อาตมาเกลียดพระ ก็ต้องมาเป็นพระ ท่านอย่าไปเกลียดคนโน้นคนนี้นะ ท่านจะเป็นอย่างนั้น ถ้าท่านแผ่เมตตานั่งกรรมฐาน ความเกลียดจะหายไป ความรักจะเข้ามาแทนที่ อาตมาก็ช่วยแผ่เมตตาให้เขาเหล่านั้น ที่ต้องเช่า ข้าวต้องซื้อ ลูกต้องหลายคน บอกว่าให้เอากรรมฐานไปใช้ จะรวยนะ ไม่ใช่กรรมฐานไปสวรรค์ กรรมฐานไปนิพพาน นี่อุ่นเรือนเขามาช่วยงาน ก็เล่าประวัติให้ท่านฟัง เขาก็สวดมนต์ไหว้พระ พอเขาจะรวย ก็มีเวรกรรมครั้งอดีตชาติ ติดมา หกสิบเปอร์เซ็นต์ เรารู้ล่วงหน้าแล้ว ร้านของอุ่นเรือน กับร้านบางกอกเฟอร์นิเจอร์ ไฟต้องไหม้แน่ๆ เพราะเวรกรรมตามสนอง สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช เสด็จที่วัดนี้ถึงห้าครั้ง วันที่สมเด็จพระสังฆราชเสด็จ แม่อุ่นเรือนเขาก็มาช่วย จัดวัดจัดสถานที่ อย่าลืมนะ แม่อุ่นเรือนเนี่ย เขาจบป สี่นะ แต่จัดสถานที่ จัดสีจัดม่าน รับเสด็จได้เหมาะสม น่าดูน่าชม ปัญญาเกิดจากกรรมฐานทั้งสิ้น สมเด็จพระสังฆราช พระองค์ทรงพอพระทัยมาก ท่านบอกอุ่นเรือน หนู มาใกล้ๆสิ หลวงพ่อจะให้พร พระสังฆราชตรัสว่า ขนมเสอะเลิกทำเสียทีนะหนูนะ เอาขนมอยุธยามาใช้ แม่อุ่นเรือนเขาก็ทำ เป็นที่พอพระทัยอย่างยิ่ง เรื่องกตัญญูกตเวทีไม่มีจนนะ เขาได้มาจากวิปัสสนากรรมฐาน ขอให้ทำจริงๆนะ ทำแล้วจะได้ของจริง ถ้าปลอม ท่านก็จะได้ของปลอม อุ่นเรือนที่เขามาช่วยนี่ เอาชีวิตชีวามาช่วยเลยนะ ไม่ต้องมีสินจ้างรางวัลใดๆทั้งสิ้น ร้านของอุ่นเรือนนั้นเป็นตัวแทนเนชั่นแนล ขายเครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหมด และเราก็รู้เหตุการณ์ล่วงหน้า ไฟจะไหม้บ้านเขา เขาจะหมดเนื้อประดาตัว เตรียมทำกรรมฐานไว้ให้หนักนะอุ่นเรือนนะ แล้วสมศรีร้านบางกอกเฟอร์นิเจอร์เราก็รู้จัก ไฟจะเกิดจากตรงนั้น พอดีอาตมาไปเมืองจีน ทั้งสองคนก็ไปเฝ้าสมเด็จพระสังฆราช ปวารณาตัวไว้เป็นลูกศิษย์ อาตมาจำเป็นต้องเดินทางไปเมืองจีน จึงได้บอกกับหลวงพ่อวัดดอนเมืองว่า ก่อนค่ำนี้นะ ลูกศิษย์ผมจะไฟไหม้บ้าน ตอนนั้นอาตมากำลังพักอยู่ที่นครแต้จิ๋ว ทีนี้เราก็แผ่เมตตา ไฟไหม้ก็ไม่เป็นไรนะ แต่ขอให้ทรัพย์สินบางอย่างอยู่บ้าง และให้ปลอดภัยต่อชีวิต อย่าตายเลย โยมผู้เฒ่าผู้แก่ก็บอก เป็นห่วงเฉพาะสาวๆนะ คนแก่อย่างฉันไม่ยักห่วง แต่เมื่อรู้ว่าไฟไหม้หมดแล้ว เขาจึงได้รู้ว่า อาตมาไม่ได้ห่วงเฉพาะสาวๆ แต่ที่ห่วงเขา เพราะรู้ว่าไฟจะไหม้บ้านเขาแบบนี้ ที่อาตมารู้ เพราะแม่อุ่นเรือนนั้น มีอทินนาทานติดตัวมา หกสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องไฟไหม้บ้านแน่ๆ ถ้าทำกรรมฐานนะ มันจะยับยั้งได้ มันจะรวยขึ้นกว่าเก่า และได้ที่ได้ทางเป็นของตัวเองด้วย ที่สำคัญนะ ถ้าท่านทำกรรมฐานไปแล้ว ยังแก้ปัญหาชีวิตอะไรก็ไม่ได้ ถ้าบอกว่าจะไปสวรรค์นิพพาน ยิ่งเป็นไปไม่ได้เลย อาตมาไปที่เมืองจีน อาตมาไม่ได้ไปเที่ยวนะ ไปสวดมนต์ฉลองวัดไทงัง วัดนี้มีอายุ หนึ่งพันสองร้อย ปี รัฐบาลจีนไม่ปิด เพราะมีประโยชน์ต่อประชาชน แต่วัดอีกหลายหมื่นวัด ถูกปิดหมด เพราะสวดกงเต็กเอาสตังค์คนจน รัฐบาลจีนจึงปิดวัดไม่ให้มีพระ พระจีนก็ต้องออกไปทำมาหากิน แต่คนจีนในประเทศไทยชอบกงเต็ก ชอบแต่ก็ไม่รู้ความหมาย ที่เขาเดินกงเต็ก เอาสตังค์ทิ้งสี่บ่อ อาตมาถามพวกกงเต็ก พวกกงเต็กก็ไม่รู้ความหมาย อาตมาจึงไปถามหลวงจีนที่วัดไทงัง กงเต็กก็คือคำสอนของพระพุทธเจ้า ให้มีสะพาน มีที่พึ่ง วิ่งลงสะพานแล้ว วิญญาณก็ไปยืนยันกับยมบาล ขอให้พ่อ ขอให้เตี่ย ขอให้ญาติตัวเองได้ไปสวรรค์ แต่มันไปไม่ได้หรอก บ่อสี่บ่อคืออะไร อาตมาถามคนจีนในสิงห์บุรีก็ไม่รู้ เขาก็บอกกับอาตมา ทิ้งไปอย่างนั้นเองแหละ ทิ้งตามประเพณีจีน บ่อที่หนึ่ง ไปใช้หนี้เก่า บ่อที่สอง ไปให้เขากู้ บ่อที่สาม ไปฝังไว้ บ่อที่สี่ ไปทิ้งเหว สมภารวัดไทยงัง อาตมาถามท่านว่า เอาตึกไปเผาไฟนี่ ได้อะไรหรือ ท่านสมภารวัดไทยงัง ท่านตอบอาตมาว่า เขาเผาเป็นปริศนา ว่าตายแล้วเอาไปไม่ได้ ที่เผานี่ เพราะเอาไปไม่ได้ ไม่ใช่ว่าเตี่ยตายแล้ว เอารถยนต์ไป เอาตึกไป มันไม่ใช่อย่างนั้น นี่เป็นปริศนา รถก็มี ตึกก็มี บ้านก็มี แอร์ก็มี เอาไปไม่ได้นะ ที่เอาไปได้ต้องใส่ใจไป ทรัพย์สมบัติเอาไปไม่ได้ แหม ท่านตอบได้ดีมากนัก บางคนนุ่งดำไปงานศพ บอกว่าไว้ทุกข์ ไว้ทุกข์ที่ไหน ใครตายก็ไว้ทุกข์กันทั่วประเทศ นุ่งดำนี่ โปรดไปสอนลูกหลานนะ ไฟมันดับแล้ว พ่อก็ตาย แม่ก็ตาย มันมืดจึงต้องนุ่งดำ เธอจงทำตัวให้ขาว ให้พึ่งตัวเองได้ นี่สิไว้ทุกข์ของไทย รู้กันไม่จริงทั้งนั้น เมื่ออาตมากลับมาจากเมืองจีน อาตมาก็บอกกับอุ่นเรือน เดี๋ยวจะช่วยนะ ใช้หนี้เก่าไปเถอะ เราเคยไปลักทรัพย์เขามา ไปโจรกรรมเขามานะ คนที่ทำกรรมฐานน่ะ เป็นการใช้หนี้ด้วยนะ สร้างความดีเพื่อใช้หนี้เขา ท่านจะรู้เรารู้เขา รู้แจ้งถึงใจ ถึงจะรู้ว่าสร้างความดี เพื่อไปใช้หนี้เขา ท่านจะไม่น้อยเนื้อต่ำใจ อาตมาให้เหตุผลอย่างนี้ เมื่ออาตมากลับมาถึง ก็นำแม่อุ่นเรือน เข้าเฝ้าสมเด็จพระสังฆราช พระองค์ก็ทรงนึกถึงบุญคุณ เออ เคยทำสำรับกับข้าวนะหนูเอ๋ย เอาล่ะ สมเด็จพระสังฆราชจะประสาทพรอีกครั้ง จะเสด็จไปในงานเธอ และจะตั้งชื่อร้านให้ใหม่ เดิมชื่อร้านวรทัศน์ สมเด็จพระสังฆราชทรงตั้งชื่อร้านให้ใหม่ว่า ระวีอาภาพันธ์ เอาล่ะลูกเอ๋ย สมเด็จจะให้พร แล้วก็จะสร้างบ้านใหม่ ซื้อที่ได้หมดเลย แล้วไปสร้างที่สระแก้วอีกสี่ห้าห้อง เดี๋ยวนี้อยู่สบาย ในที่สุด สมเด็จพระสังฆราชเสด็จ ทรงเปิดร้านให้ด้วยพระองค์เอง พร้อมคณะสงฆ์วัดราชบพิตร และนิมนต์พระที่ลพบุรีผสม ไม่ต้องขอทางการ ท่านบอกว่าไปส่วนตัวนะลูกเอ๋ย เมื่อเปิดร้านใหม่แล้ว แม่อุ่นเรือนก็รวยขึ้นมาใหม่ มีเงินมีทอง เขาจะไม่ลืมพระคุณคนอย่างนี้ มีงานที่วัดเขาก็มาช่วย คนที่มีปัญญาทางวิปัสสนา แต่งตัวก็สวย จิตใจก็รวยนะ มันรวยมันสวย มันดีมีปัญญา คนที่มีธรรมะจะไม่จนนะ ไม่จนแน่ๆ เมื่อสมเด็จพระสังฆราชเสด็จเปิดร้าน อาตมาก็ไปช่วยงาน อาตมาจึงบอกอุ่นเรือนว่า ใครมาช่วยทำบุญ เอาถวายสมเด็จพระสังฆราชนะ ท่านสร้างโรงพยาบาล วันนั้นได้สองแสนกว่าบาท แล้วยังถวายเครื่องไฟฟ้า ตู้เย็น อะไรใช้ได้ก็ถวายหมด สมเด็จพระสังฆราชเสด็จมาที่นี่ห้าครั้ง อาตมาร่วมถวายเงินทุกครั้ง เข้าโรงพยาบาลหมด ได้ล้านเศษ ชื่นใจ เงินไหลมาเอง เทวดาโปรดปราน เพราะมีสัจจะ มีความจริง ร้อนถึงเทวดา ร้อนถึงพระอินทร์ จึงส่งทิพยเนตรช่วยเรา ถ้าท่านทั้งหลายเจริญกรรมฐานได้ แผ่เมตตาอโหสิกรรม ท่านจะมีโม่งมาช่วย โม่งดำ คือวิญญาณทั่วไปช่วยท่าน โม่งแดง คือเชื้อชาติของบิดามารดา กรรมดีที่ทำต่อบิดามารดาเอาไว้ กรรมดีเหล่านี้ช่วยได้ คือโม่งแดง ส่วนโม่งขาว คือบุญกุศลบริสุทธิ์ ช่วยได้นะ อาตมาจะให้ใครเป็นหมื่นเป็นแสน อาตมาจะไม่จดไม่จำ เพราะไม่หวังผลตอบแทน โยมเลี้ยงลูกเอาบุญเถอะ อย่าหวังผลตอบแทนนะ จะเสียใจทุกราย ถ้าโยมเกลียดใคร ให้โยมแผ่เมตตานะ อย่าไปเกลียดเขา ถ้าแผ่เมตตาถึงเขา ขอให้เขามีความสุข ความเกลียดจะหายไป ความเมตตาจะเข้ามาแทนที่ ความรักจะเกิดมีในน้ำใจ พระอุ่นเรือนเกลียดอาตมานะ สุดท้ายก็ต้องมาช่วยงานอาตมา แต่สามีกลับไม่มาช่วย ขอสรุปใจความ ผู้ที่เจริญกรรมฐานจะเกิดอานิสงส์ห้าประการ ข้อหนึ่ง มีธรรมะ ข้อสอง สุขภาพดี จิตใจสบาย ข้อสาม การงานเจริญ ข้อสี่ การเงินดี ข้อห้า การสังคมดีมาก สรุปสั้นๆ ถ้าคนไหนไม่มีวิปัสสนา ไม่มีศีลธรรม รับรองสุขภาพจิตเสีย นึกจะพูดอะไรก็ไม่มีหูรูด แต่ถ้าคนไหนมีศีลธรรมจากกรรมฐาน สุขภาพจิตจะดีมาก โรคภัยก็จะน้อยลง จะไม่มีโรคทางกาย ไม่มีโรคทางใจ ไม่มีการเบียดเบียนกัน นี่แหละ แม่อุ่นเรือนที่มาช่วยเรา เพราะอย่างนี้นะ เดี๋ยวนี้ลูกของเขาดีทุกคน ร้านค้าขายดิบขายดี จนคนไปร่ำลือกัน ร้านนี้ทำไมขายดีนัก ขายดิบขายดี ด้วยอัธยาศัยไมตรีของพ่อค้าแม่ค้า มีนางกวักประจำใจคือธรรมะ ไม่ลดละการภาวนา ไปไหนมีคนนับหน้าถือตา ตลอดทางเจ้านายถึงระดับนายพล อาตมาก็บอกอุ่นเรือนคำเดียว บอกอุ่นเรือนคำเดียวว่ามีงาน เดี๋ยวทหารมาแล้ว ทหารเรียกแม่หมด นี่สิ เรียกว่าคนมีธรรมะ ยิ่งเกลียดยิ่งใกล้ เจ้าของเรื่อง พระราชสุทธิญาณมงคล หลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโม จากหนังสือ กฎแห่งกรรม ธรรมปฏิบัติ เล่มที่ห้า เสียงอ่านโดย แก้วเสียงธรรม